ฮัลโหลทุกคน มื้อนี้เราก็จะมาใช้กันแดดของเพียวให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เป็นกันแดดเนื้อบีบีเนาะนะจ๊ะ มันจะเป็นกันแดดที่ใช้แทนฮองพื้นเลยนะทุกคน นอกจากจะให้แบบว่าให้ผิวแบบว่าเนียนขาวแล้วมันบำรุงผิวในโตเลย ป้องกันแดด S เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกๆเนาะทุกคน กันแดดได้ดีที่สุดอยู่แล้วหั้นนะ แล้วก็สูงสุดเนาะ แต่สิ่งที่ได้ก็คือมันได้การบำรุงเนาะ ตัวนี้จะมีเม็ดองุ่นพร้อม สารสกัดจากเม็ดองุ่น แล้วก็เป็นคอลลาเจนไปในโตเนาะ เฮ็ดให้ผิวขาวใส เฮ็ดให้หน้าเด็กพร้อมนะทุกคน แนะนำบำรุงเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะเลือกใช้กันแดดแค่กันแดดดาร่านะ เวียงแนะนำกันแดดที่เป็นตัวกันแดดที่มีการบำรุงนำเนาะ มันจะดี เฮาทากันแดดเฮาก็ได้ยังได้การบำรุงพร้อมเนาะ เห็นบ่ เวียงแกะให้เบิ่งนี่เวียงบ่ได้ตัดคลิปตัดหยังเด้อ เป็นวิดีโอยาวที่เกลี่ยให้เบิ่งว่า เกลี่ยเฮ็ดให้เบิ่งว่าเออมัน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 เกลี่ยง่ายนะ ถึงแบบเบิ่งคือว่ามันสิเกลี่ยยากนะ คันผู้ใดใช้ฟองน้ำอิหยังเกลี่ยแฮ่งง่ายเนาะ แต่ว่าเวียงใช้มือเลยเนาะ มันก็จะได้หน้าความวาวแบบนี้ และที่สำคัญยังได้หน้าเด็กพร้อมนะทุกคน เวลาแต่งหน้าออกมาบ่ต้องง้อฮองพื้นเลย ใช้แต่คอนซีลเลอร์ ผิวมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะทุกคน เห็นบ่เนาะ ราคามันถูกนะทุกคน เวียงแนะนำก็คือราคาแค่แสนห้าสิบพันกีบเท่านั้นเนาะ